สวัสดีค่ะ ชิปสมายเซอร์วิสขอขอบคุณทุกความไว้วางใจ ที่เป็นกำลังสำคัญให้ SHIPSMILE SERVICE มีทุกวันนี้มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย สาขาทั่วประเทศ โดย SHIPSMILE SERVICE มีโครงการพิเศษ Big Thanks Big Smile เพิ่มสิทธิพิเศษ เพิ่มผลประโยชน์ให้สาขาแฟรนไชส์ได้ยิ้มกว้าง ได้เต็มที่ ชิปสมายจัดให้เน้นส่ง Flash Express หนึ่ง เพิ่มส่วนแบ่งรายได้จาก สิบห้า เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ สอง ลดค่าธรรมเนียมพื้นที่ห่างไกล ประหยัดสูงสุดถึง ห้าสิบ บาทต่อชิ้น สาม พิเศษมากค่ะ บริการ ซี โอ ดี หรือเก็บเงินปลายทาง ลดค่าธรรมเนียมจาก สองจุดห้า เป็น สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่สำคัญสาขาได้ส่วนแบ่งรายได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมค่ะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์พลาดโปรนี้ไม่ได้นะคะ ถือเป็นการลดต้นทุน เพิ่มกำไรสุดๆเลยค่ะ โครงการ Big Thanks Big Smile จะจัดขึ้นเป็นระยะเวลาถึง สาม เดือนค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะปรับใช้ระบบอัตโนมัติพร้อมกันทุกสาขา โครงการ Big Thanks Big Smile by SHIPSMILE Service ขอขอบคุณทุกสาขาที่ร่วมเป็นกำลังสำคัญให้เรา และสำหรับท่านไหนที่กำลังตัดสินใจที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ท่านก็มีสิทธิ์ได้รับสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุน เพิ่มส่วนแบ่งรายได้ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันโครงการดีๆแบบนี้ครั้งหน้าค่ะ